คุณพี่เอาหน้ามา
สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมดอกดินครับ มื้อนี้พามาปลาโคกหัวไหลไปในแล้วครับ พี่น้องครับ พามาป้ายเห็ดครับมาหาเห็ดพร้อม แต่มาเจอดอกดินอีกอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องครับ ดอกดินครับเขามีสื่อท้องถิ่นต่างๆทั่วไทยครับ หญ้าดอกขอ มื้อนี้พามา ปลาโคกอีกแล้วครับ มื้อนี้พามาชมปลา ดอกดินครับ ดอกดินครับ เขามีสื่อท้องถิ่นต่างๆทั่วไทยครับ เขากำนกยูง หญ้าดอกขอ เขามีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยครับ ดอกดินครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงครับ และก็มีสารช่วย สรรพคุณของดอกดินครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ เป็นสมุนไพร แก้โรคเบาหวานครับ ทั้งต้นครับ ใส่ตากแห้ง ต้มทำชาต้มน้ำดื่มครับ บดแห้งบดเป็นชาก็ได้ครับพี่น้องครับ ต้มน้ำดื่มครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ แก้อาการติดเชื้อทั้งเดินปัสสาวะ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยครับ และแก้ไขกระดูกอักเสบ ด้วยการตากแห้งทำชาดื่มนะครับ ดอกดินครับ เป็นพืชที่ขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะครับ เขาเป็นพืชไร่ใบไร่ต้นนะครับ มีแต่ช่อดอกนะครับ เมล็ดของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผลเมล็ดของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ดอกดินขยายพันธุ์โดยเมล็ดนะครับ นี่คือช่อดอกดินครับ ผลและเมล็ดของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผลของเขาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมหาเมล็ดให้ชมครับพี่น้องครับ เมล็ดของดอกดินครับ นี่คือผลของดอกดินครับ นี่ครับ อ่า นี่คือเมล็ดของ ผลของดอกดินครับ นี่ครับผลดอกดินครับ เขาขยาย ในในผลของเขานี่ครับ มีเป็นพันๆเมล็ดนะครับ นี่ครับ เมล็ดของดอกดินครับ เป็นพันๆเมล็ดนะครับ เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นผงเลยครับ ดอกดินขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ตรงนี้ดอกของเขานะครับ ผลเมล็ดของเขาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงโคนนี่ครับ ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามาชมดอกดิน หลายคลิปแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ